สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะหลังนี้นะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งงานค่ะ เทปูนไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ที่กว้างๆพื้นที่ใช้สอยเยอะ จอดรถได้หลายคันค่ะ เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ด้านหน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตค่ะทุกท่าน เรียกว่าเดินไม่เหยียบดินเลยนะคะ เหยียบแต่พื้นปูนค่ะ เพราะเทปูนไว้เต็มพื้นที่เลยทีเดียว น้ำไม่ท่วมค่ะ ตัวบ้านมี สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนบาท อยู่ที่บ้านเหมืองผ่าแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ นัดเข้าชมตัวบ้านติดต่อนัดหมายล่วงหน้า ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือท่านต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ